สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาปลูกต้นผักบุ้งแก้วกันนะคะ ผักบุ้งแก้วอันนี้เราก็หั่นสองท่อนนะคะ ส่วนท่อนนี้ท่อนยอดเราก็ซื้อมาจากตลาดนะคะ ก็นำไปรับประทาน ส่วนท่อนกกเราก็จะมาปลูกกันค่ะ วันนี้แตงโมก็จะปลูกในล้อยางนะคะ ล้อยางรถยนต์เก่านะคะ เป็นการปลูกที่ทำให้ผักบุ้งเราทอดยอดได้ดีนะคะ หลังจากที่ทดลองอุปกรณ์ก็คือมีล้อยาง มีกะละมังนะคะ วิธีการของเราก็คือนำล้อยางที่ไม่ได้ผ่าใดทั้งสิ้นเป็นล้อยางเก่า หลังจากนั้นเราก็หากะละมังนะคะ ใบที่พอดีวางได้แบบนี้ มาวางไว้ ถามว่าทำไมเราต้องปลูกในล้อยาง เพราะว่าเวลาเราจิ้มผักบุ้งยอดของเขาทอด เขาก็จะพาดกับล้อยาง ทำให้เราเก็บง่ายแล้วก็ยอดผักบุ้งของเราไม่สกปรก เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะก่อนอื่นเราได้ผักบุ้งนะคะ กกมาแบบนี้เราก็จะมาทอนครึ่ง ก่อนอื่นเราก็หั่นผักบุ้งของเราก่อนนะคะ อย่างท่อนไหนที่สั้นๆแบบนี้มีสองข้อเราก็ไม่ต้องหั่น อย่างท่อนไหนที่ยาวนะคะ ยาวเราก็ทอน ทอนออก ใบนี้เราลิดออกเลยนะคะ ถ้าเหลือง เราก็จะได้แบบนี้ไว้ปักชำท่อนที่ยาวหน่อยเราก็เอาออก หั่นแบบนี้นะคะ ก็เป็นผักบุ้งแก้วนะคะ ที่สามารถปลูกได้ต่อยอดในบ้านของเรานะคะ โดยที่ครั้งหน้าเราไม่ต้องซื้ออีกก็ถ้ามีสองข้อแบบนี้เราก็หั่นเลยนะคะ หั่นออก เพื่อที่จะทำให้เขาแตกกอดี วิธีการปลูกจากกกเราก็แช่น้ำก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำให้เขาชุ่มชื่นตลอดเวลาหั่นออกไม่หั่นออกดูตามข้อนะคะ ถ้าข้อของเขาสั้นเราก็หั่นแบบนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมดินกันดีกว่าค่ะ เราก็ ดินนี้ก็เป็นดินเหนียวนะคะ กึ่งเหนียว เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เป็นดินกอไผ่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำ ใส่น้ำลงไปแบบนี้นะคะ ให้เฉาะแฉะเฉาะแฉะ ให้ท่วมดิน ส่วนวัสดุที่ลอยขึ้นมาแล้วก็เอาออก หลังจากนั้นเราก็ให้ดินกับน้ำซึมกันสักพัก หลังจากที่เราหลังจากที่เราเตรียมดินเรียบร้อยนะคะ เราก็ปักลงไปค่ะ วิธีการปักเราก็ปัก เอ็น เอ็น นะคะ เพื่อที่จะให้รากเขาเดินดี ปักไปให้เต็มไปเลยค่ะ ถ้ายาวเกินไปหรือเราลืมตัดเราก็ตัดออกเลย ผักบุ้งแก้วปลูกเองก็มีประโยชน์นะคะ เราสามารถเด็ดได้จากที่บ้านเรา เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความเจริญเติบโตกันนะคะ ว่าผักบุ้งของเราเป็นยังไงกันบ้าง เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะก็สามวันหลังที่จากที่เราปลูกนะคะ เขาก็เริ่มแตกหน่อให้เราเห็น นี่นะคะ น้ำใสจนเห็นรากเลยค่ะ รากของเขาก็จะแตกดีมากนะคะ ผักบุ้งแก้ว แล้วก็ยอดของเขาก็จะทอดออกมาอวบ อีกประมาณ สี่ถึงห้า วันนะคะ เราก็สามารถเด็ดยอดตรงนี้นำไปรับประทานได้ ก็เป็นวิธีการที่ปลูกในล้อยางนะคะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าเราไม่เด็ดรับประทานทอดยอดของเขาก็จะทอดเต็มล้อยางก็จะทำให้เราเด็ดง่ายขึ้นสะอาดดีด้วย ขอบคุณที่ติดตามและฟังรับชมค่ะ